เกิดอะไรขึ้นแอน อลิชา เจอปัญหาหนักแฟนๆแห่คอมเมนต์เพียบ ล่าสุดในอินสตาแกรมของสาวแอน อลิชา เธอได้โพสต์คลิปของตัวเองระบายความในใจ ช่วงนี้ที่เจอปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงล็อกดาวน์ โดยในคลิปสาวแอนเธอได้เปิดผมขาวให้เห็นแบบชัดๆ แบบนี้ขึ้นมาเต็มศีรษะแล้วเนื่องจากที่ร้านทำผมปิด ซึ่งเธอไม่รู้จะทำยังไงจึงมาขอคำปรึกษาจากแฟนๆ ทั้งนี้ยังบอกว่าใครเจอปัญหาเดียวกันบ้างยกมือขึ้นแล้วมีอะไรแนะนำบอกมาเลย โดยหลังจากนั้นก็ได้รับคำแนะนำจากแฟนๆมากมาย ทั้งยี่ห้อยาสระผมที่ทำง่ายๆเองที่บ้าน หลังจากนั้นสามีหนุ่มอย่างภูริ หิรัญพฤกษ์ก็อดที่จะเข้ามาแซวภรรยาของตัวเองไม่ได้ว่าไฮไลท์ขาวสวยมาก